แต่งงานครับ
คุณแปลกอะไรเนี่ยแสดงความแปลกใจอะไร
ก็แต่งงานครั้งที่2แล้ว นะครับผมกับเจ้าสาวนอกวงการนะครับน้องทรายมนทา วัย 27 นะครับพยาบาลสาวจากโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมนะครับซึ่งพบรักกันในคอนเสิร์ต tv 3สัญจรเมื่อ2 ปีที่แล้ว อุ้ยเจ้าสาวน่ารักอ่ะ โดยพิธีนี้นะครับจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายที่บ้านเกิดของเจ้าสาวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงเนี่ยไปร่วมแสดงความยินดีก็มี
เยอะเลย
มีหลายคนนะครับพี่จอนนี่แอนโฟเน่พี่เต๋าสมชายพี่กัปตันภูตเนศนะครับ สำหรับเรื่องสินสอดนะครับพี่โบ๊ทก็นำไปสู่ขอเจ้าสาวทั้งหมดนะฮะเงินสด 1 ล้านบาทพร้อมเครื่องเพชรพร้อมทองรูปพรรณอีกจำนวนหนึ่งนะครับผมซึ่งสินสอดทั้งหมดคุณแม่รับไว้พิจารณาและยกคืนให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวไปตั้งตัวกัน
เงินสดล้านหนึ่ง เอามาทำมาหากิน
ใช่
22 ธันวาคมจะจัดงานฉลองมงคลสมรสที่กรุงเทพ
ใช่ครับที่โรงแรมเซนต์ริจิสนะครับผมเวลา 6:30 น.นะครับพี่โบ๊ทฝากเชิญ พ่อพี่น้องในวงการบันเทิงใครที่เคยร่วมงานกับพี่โบ๊ทนะครับเคยสนิทกับพี่โบ๊ท
ไปแสดงความยินดีกันหน่อย
ไปแสดงความยินดีด้วยกัน